อายุเท่าไหร่ครับ
39แต่ตอนนี้เหลือ25แล้วมั้ง
โอ้โหทำอะไรกับที่นี่ไปครับผม
ดึงช่วงบนค่ะ เฟซล็อคช่วงบน ก็ สวยขึ้นไหม
ตอนแรกเรามีความกังวลอะไรบ้างครับ
ตอนแรกมีกังวลเรื่องร่องแก้ม ก็คือมาปรึกษาคุณหมอเรื่องร่องแก้มอยากจะล็อก ช่วงล่าง แต่คุณหมอแนะนำว่า ถ้าเราล็อกช่วงบนอ่ะ เราก็จะได้ช่วงล่างไปด้วย ก็จะคุ้มกว่า ก็ เชื่อคุณหมอ แล้วก็สวยเลย คุ้มเลยได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง เพราะว่าเป็นคนจรยาวคุณหมอบอกว่าเป็นคนจรยาวก็จะได้เปรียบหน่อย ก็คุ้มเลยงานนี้
ครับแล้ว
ใช่
ตอนนั้นเราใช้เวลาผ่าตัดกี่ชั่วโมงครับผม
เวลาผ่าตัดน่าจะประมาณจำไม่ได้อ่ะน่าจะชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงครึ่งได้มั้งหลับอ่ะไม่รู้เรื่อง ตื่นมาก็เสร็จแล้ว
ครับ
ใช่ก็คือแปลกใจมากก็คือ ตื่นมาก็ปกติอ่ะ ถามว่า โกหกไหมไม่ได้โกหกนะมันปกติจริงๆ ก็กลับไปบ้าน แฟนก็ดูแลแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยอะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ทำเฟซล็อคเสร็จสามารถกลับบ้านได้เลยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ปัญหาตอนแรกๆหรอ ตาเศร้า ซึ่งปัญหาตรงนี้เราก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะ ว่าเราตาเศร้า เพราะว่าเราจะโฟกัสจุดอื่นมากกว่า แต่พอมาพบคุณหมอคุณหมอกลับ โฟกัสที่ตาซึ่งแก้ปัญหาได้ตรงจุดมาก พอแก้ปัญหาที่ตาเสร็จรู้สึกว่าหน้าเราสดใสสดใสขึ้นเยอะเลยอะค่ะ ก็ ตอนแรกก็กังวลว่า กลัวดวงตาจะเปลี่ยนไปแต่การเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้งคือมันดีมากอะค่ะ
ดียังไงเดี๋ยวช่วยขยายความอีกนิดนึง
ดีตรงที่หนึ่ง ตาไม่เศร้า หน้าเสมือนยิ้มยิ้มยิ้มตลอดเวลาเพราะปกติหน้าถ้านั่งเฉยๆหน้าจะบึ้ง แต่ทุกวันนี้คือแบบหน้าดูยิ้มหน้าดูยิ้มขึ้นนะคะ
อืม
ปกติจะต้องกรีดอายไลเนอร์เดี๋ยวนี้ไม่กรีดแล้ว
แล้วรอยแผลเป็นยังไงบ้างเล่าเรื่องรอยแผล
รอยแผลตอนแรกก็จะปูดๆก็คือเย็บเนาะก็จะปูดๆแต่จะไม่ค่อยมีความกังวลเรื่องแผลเท่าไหร่เพราะว่าศึกษาที่นี่มานานแล้วแล้วก็เชื่อมั่นการดูแลของ คุณหมอที่นี่ว่าคงไม่ปล่อยให้ลูกค้ามีแผลกลับไปบ้านแบบ เหมือนที่อื่นๆแน่นอน
อืม
เชื่อมั่นกับรอยแผลที่นี่เลยเลือกที่นี่อะค่ะ
อ่าโอเค ฝากบอกคนที่อยากทำที่มีปัญหาตาตกตาเศร้าแล้วแบบดูไม่สดใสหน่อย
คือถ้าพบปัญหาเหล่านั้นแล้ว ก็คิดว่า มาพบคุณหมอปรึกษาคุณหมอแนะนำที่นี่ดีที่สุดค่ะเพราะว่าเป็นคนที่บอกตรงๆว่าก็ เดินสายศัลยกรรมหลายอย่าง แต่ถ้า ผ่าตัดเนี่ยตอนนี้คือแนะนำทุกคนมาที่นี่หมดเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารู้สึกการดูแลของทีมแพทย์ที่นี่ การดูแลของพยาบาลที่นี่ คุณหมอที่นี่ดูใส่ใจลูกค้ามากๆคือซึ่งประทับใจจุดนี้มากๆอะค่ะ ใช่เรียกพบบ่อยมาก <laughs>
แล้วทั้งหมดมีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีเลยค่ะที่นี่คือจ่ายครั้งเดียวจบไม่มีเรียกเพิ่มไม่มียิบย่อยก็คือยาเนี่ยให้แล้วให้อีกให้จนแบบพอแล้วไม่เอาแล้ว ก็ให้เตรียมไว้ซึ่ง คุณหมอดีมากพยาบาลดีมากทีมแพทย์ดีมากค่ะ